สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ไพ่ประจำตัวของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนกรกฎาคมคือไพ่สามดาบ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง ถูกหักหลัง ถูกหลอกลวง หรือมีปัญหารักสามเศร้า หรือบางท่านอาจจะมีโรคหัวใจกำเริบ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Devil ระวังคนที่คุณคบค้าสมาคมอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรู้จัก อาจจะชักชวนคุณไปในทางที่ไม่ดี ทำเรื่องผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย ขอให้ชาวราศีกันย์จงระวังตัวไว้ด้วย สิ่งที่คุณคาดหวัง เจ็ดไม้เท้า การต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค คือคุณอาจจะคิดว่าชีวิตคุณมีอุปสรรคเยอะจังเลยตอนนี้ คุณคาดหวังให้อุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันผ่านไปเร็วๆ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว ราชาถ้วย การงาน การเงิน และความรักของคุณ ไม่ราบรื่นและไม่มั่นคงเท่าไหร่ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน อัศวินเหรียญ การรอคอยจังหวะที่จะจัดการเกี่ยวกับ ดำเนินการเกี่ยวกับการเงินการทอง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ในเดือนกรกฎาคม The High Priestess คุณจะมีอารมณ์แปรปรวน หรือคุณต้องเลือกระหว่างความถูกกับความผิด หรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ หรือมีใครบางคนปิดบังอะไรคุณอยู่ หรือตัวคุณเองอะอารมณ์แปรปรวน สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขสองไม้เท้า การทำงานเป็นทีม การติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ การพูดคุยเจรจา หรือการทำงานเป็นทีม ต้องมีทีมเวิร์ก ไพ่คำแนะนำ หนึ่งถ้วย ถ้าคุณมีน้ำใจหรือหยิบยื่นน้ำใจให้เขา คุณก็จะได้รับน้ำใจนั้นกลับมาเช่นกัน หรือไพ่อยากแนะนำคุณว่า กำลังจะมีเอ่อคนหยิบยื่นน้ำใจไมตรีมาให้คุณ หรือให้คุณ สบายใจเถอะ อย่าไปคิดไปเครียดมากอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ หนึ่งถ้วย สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆ หกไม้เท้า การเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์จากอดีตที่ผ่านมา ไพ่ใบสรุปของคุณคือ เดท ช่วงนี้คุณคิดจะทำอะไรก็ตาม มันจะติดติดขัดขัด ไปหน่อย หรือคุณอาจจะต้องเจอสถานการณ์ที่ไม่สามารถ หลีกเลี่ยงได้ หรืออาจสูญเสีย ญาติผู้ใหญ่ คนที่มี อาวุโสกว่าอาจเจ็บป่วย หรือไพ่อยากจะแนะนำให้ชาวราศีกันเนี่ย หมั่นทำบุญบ้าง ก็เป็นได้ เพราะถ้าชีวิตคุณติดติดขัดขัดอยู่ช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นน่ะ ให้ ทำบุญบ้าง บริจาคทานบ้าง แล้วอะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้น จบค่ะ ชาวราศีกันย์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ